สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาตัด ไผ่นะครับ เพื่อที่ จะไปทำเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ด ปักนะครับ หรือว่าเบ็ดที่เขาไปแขวนตามทุ่งนานะครับ ก็ ในช่วงนี้เขาจะไม่ ปักกันหรอกนะครับ แต่ว่าผมจะทำไว้นะครับ เพราะว่าถึงเวลา จะได้ ทำนะครับ จะได้ทำ อย่างอื่นนะครับจะได้เตรียมอย่างอื่น ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้แล้วก็เอามา ผ่าเป็นซีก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 เป็น ทำเป็นอันเป็นอันไว้นะครับ แล้วก็จะ ไปทำการเหลานะครับ ก็จะ เหลาไปเรื่อยๆนะครับเหลาทุกวัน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 นะครับ ก็ คงจะได้นะครับ สักวันละ3อัน4อัน5อันนะครับ วันละ5อันก็เอาสักประมาณ30-40หลังนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็ จะ มาทำคลิป ทำเบ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ อีกประมาณ อาจจะไม่ถึง เดือนนะครับ ก็จะได้ ไปแขวนเบ็ดไป อะไรแล้วนะครับ ก็ ไม่ รีรอแล้วนะครับ จะทำคลิปแบบวิถีบ้านๆแล้วก็อาจจะไปทำกินกลางทุ่งนาด้วยนะครับ อาจจะไปทำกินกลางทุ่งนาด้วย แล้วก็ ห่อข้าวห่ออะไรไปกินด้วยนะครับ กินแบบเรียบง่ายนะครับ ก็จะมีพริกน้ำปลา มะนาวน้ำตาล ชูรส <laughs> ห่อไปด้วยนะครับ ก็ อาจจะไป แขวนเกือบทุกวันนะครับ หรือว่าทุกวัน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอไปติดตามดูนะครับ ถ้ามีงานอย่างอื่นก็จะไปนะครับ แต่งานประเพณีนี่ก็อาจจะนานๆไปทีนะครับ ไม่ไปบ่อยนะครับ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม งานประเพณีนะครับ ก็ ส่วนมากจะมีคน ไม่ค่อยให้ความสนใจนะครับ ก็คนเขาจะให้ความสนใจแบบคลิปแบบ ทำด้วยตัวเองนะครับ <laughs> ทำด้วยตัวเองแล้วก็ ทำตาม อารมณ์ตัวเองไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อะไรมากนะครับ แต่ละคลิป <sighs> ความจริงนะครับ ผมไม่ได้ อยากมา กลับมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์นะครับโควิดเป็นเหตุให้ผมได้กลับมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็อยู่ไปทำไปนะครับ แล้วก็ อาจจะเข้ากรุงเทพนะครับ อาจจะเข้ากรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ เพราะว่าผม เป็นคนที่ว่า ไม่ชอบอยู่แบบ แบบเฉยๆนะครับ ไม่ชอบอยู่กับที่นะครับถ้าอยู่กับที่นี่อึดอัดมากนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็นี่ครับ อาจจะทำไอ้ ปลูกข่านะครับ ว่าจะปลูกข่าสัก200หรือ300 400 500กอนะครับ ก็จะค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ขยายหน่อข่าไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็จะปลูกมะเขือนะครับเกลี่ยดินไปแล้วนะครับนี่ เกลี่ยดินไปแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปปลูกมะเขือ ให้ดูด้วยนะครับ มะพร้าวก็ ปลูกแค่นี้พอนะครับ นี่ปลูก ตัวแถวนี้นะครับ ก็อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเอามาลงตรงนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าลงตอนนี้ผมต้อง เกลี่ยดินตรงนั้นออกก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย ผมขุดหญ้าคาตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยต้องรอก่อน รอเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับมะพร้าวที่จะเอามาปลูกตรงนี้ ปลูกเสร็จตรงนี้แล้วก็ไม่อะไรมากแล้วนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับมะพร้าว ส่วนแตงนะครับ ทิ้งแล้วนะครับ เพราะว่า ดินมันแล้งนะครับ ดินมันแล้งก็เลย ปล่อยทิ้งเลย มันไม่โตนะครับ มันไม่โตเดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นมาปลูกนะครับ ว่าจะเอาบวบนะครับ บวบแบบยาวๆที่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ มาปลูกตรงนี้ แล้วก็อาจจะตัด มะเขือพวงต้นนี้ออกนะครับ เพราะว่าต้นอื่น ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ผมจะตัดมะเขือพวงตรงนี้ออก ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ดีกว่านะครับ นี่เองนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ตัดสักประมาณ 2-3 ท่อนก็พอนะครับ ตัดเอาตรงที่มันยัง ตรงต่ำๆนะครับ ไม่ตัดสูงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว ไปตัดกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะตัดตรงนี้นะครับ ตัดเอาแบบต่ำๆนะครับ ไม่ตัดสูงนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะ เป็นไม้แก่นะครับ ก็ จะใช้เหลาง่ายนะครับ ไม่เหมือนไม้อ่อนๆนะ ไม้อ่อนมันจะเหลาไม่ค่อยได้รูปทรงนะครับ เดี๋ยว มาตัดกันดีกว่า เดี๋ยวเอาเสียมก่อนครับ ตัดขาดไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะใช้ไม้แค่ ไม่ถึงลำนะครับ ก็เป็นท่อน ตัดได้สักสองท่อนนะครับ ก็ น่าจะได้อยู่สักประมาณ 50 หลังนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่นะครับ ก็ ทำไป เรื่อยๆนะครับ โอเคไปเอาเสียบก่อน เดี๋ยวครับน่าจะได้หลายหลังอยู่นะครับ ครับ ได้ลำใหญ่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่ ไปนั่งทำตรงไหนเนาะ อาจจะเอาไว้ในสวนนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวจะ ค่อยมาตัดแล้วก็ผ่าเป็นซีกเป็นซีกเป็นซีกนะครับ เป็นอันเป็นอันเป็นอันไว้แล้วก็ค่อยเหลานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ไป จนกว่าจะ ได้มัดเชือกอะไรทั้งหมดนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็ อีกนานนะครับ ถึงจะได้เอาไปแขวน ทำเสร็จก็ต้องเอาไปลนไฟนะครับ ลนไฟเสร็จ ก็ ต้องเอาไป มัดเชือกใส่อีกนะครับ ก็ มันก็หลายขั้นตอนนะครับ จะซื้อเอาก็ ไม่มีทุนนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อนะครับ ก็ จะไป เดี๋ยวผมจะไป นี่ครับ เกลี่ยดินนะครับ เพื่อที่จะปลูก มะเขือนะครับ เกลี่ยดินเพื่อที่จะปลูกมะเขือ แล้วก็ จะขุดหญ้าคาต่อนะครับ แล้วก็จะขุดหญ้าคาต่อ โอเคนี่ครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ทำการเกลี่ยดินนะครับ นี่ครับ จะเกลี่ยดินตรงนี้ให้เสมอกันนะครับ แล้วก็จะ เอามะเขือนะครับมาปลูก นี่ หญ้าคาก็เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว อีก หลายอาทิตย์อยู่นะครับ น่าจะอีกหลายอาทิตย์อยู่ประมาณ ตีไปอีกสัก2 เดือนนะครับ น่าจะเสร็จอยู่นะหญ้าคานะครับ น่าจะเสร็จอยู่หญ้าคาตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ นี่เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ผมอยู่ ที่กลางสวนนะครับ นี่ โอเค ก็ โอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวจะเกลี่ยดินตรงนี้สักหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาขุดหญ้าคาขุดหญ้า ไม่ขุดดีกว่า เดี๋ยวไป ไดหญ้าตรงนั้นก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็มาขุดหญ้าคา ตรงนี้นะครับ ขุดหญ้าคาตรงนี้ให้เสร็จ ไม่ใช่ให้เสร็จนะครับ <laughs> ให้มัน ขุดไว้นะครับ เพื่อที่จะเก็บ หน่อออกนะครับ ความจริงนะครับจะไม่เก็บหน่อก็ได้ แต่ว่าถ้าเหลือหน่อไว้แล้วบางต้นบาง อันนะครับ ดินที่มันก้อนใหญ่ๆนะครับ มันจะมีหญ้าคาอยู่แล้วหญ้าคามันไม่แห้งนะครับ ก็ถ้าเอาทับถมลงไปอีกเดี๋ยวก็จะ แตกหน่อขึ้นมาอีก โอเค เดี๋ยวผมไปดาหญ้าก่อนนะครับ ไม่ใช่ดาหญ้านะครับเกลี่ยดินนะครับเกลี่ยดินก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมืดแล้ว ก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะทำคลิปตัดไม้ไว้ทำคันเบ็ดต่อนะครับ ก็วัดอะไรไว้แล้วเดี๋ยวก็จะทำนะครับ ไม่อะไรมากนะครับ ได้ดูแน่นอนนะครับ คลิปที่ไปใส่เบ็ดใส่อะไรนะครับ ก็ความจริงจะมีใส่นกด้วยนะครับ แต่ว่ากลัวจะโดนข้อหานะครับ โดนข้อหาอะไรอะ เพราะว่านกที่ไปใส่นะจะเป็นนกที่เขาอนุรักษ์นะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็จะแค่ทำใส่เบ็ดพอนะครับ เดี๋ยวโดนมีเรื่องดราม่าขึ้นโรงขึ้นศาลอีกก็ตายเลย <laughs> ชีวิตช่วงนี้ยิ่งตกอับอยู่ <laughs> ไปเจอคดีอะไรก็จบเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่อะไรมากนะครับ ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนกันนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ขอบคุณที่กด Subscribe ให้นะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ยังให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็น FC เป็นญาติ <laughs> ไล่ไปนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ คอยดูคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อาจจะไปหา กินก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านนะครับ อาจจะมีนะครับ อาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านตามสถานที่ต่างๆนะครับ มีแน่นอนนะครับอาหารตามซุ่งตามสั่งตามชนบทนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับ อยู่ที่นี่ ก็ ผิวคล้ำหน่อยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนอกทำสวนนะครับทำสวนก็ เดี๋ยวทำสวนอะไรเสร็จ มีเงินสักก้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาจจะลงทุนอะไรสักอย่างนะครับไม่ อยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยก็ยุคนี้ก็อดตายนะครับ ไม่ใช่ยุคนี้แล้วก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับตั้งแต่ผมอยู่กรุงเทพผมก็ไม่ได้หยุดนะครับผมทำตลอดนะครับตั้งแต่เช้าเย็นเช้าเย็น ขายของนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเมื่อก่อน แต่พักหลังนี่ ก็ขายแต่ตอนเย็นนะครับเพราะว่าไม่ไหวนะครับ ขายแต่ช่วงเย็นไม่ไหว ร่างกายเหนื่อยล้านะครับ ตอนอยู่กรุงเทพนะครับ กลับมาอยู่ที่บ้านก็คือทำอะไรนิดๆหน่อยๆพอได้อยู่ได้กินเหลือก็ขายนะครับ ก็เดี๋ยว มีเงินสักก้อนนะครับ เก็บเงินได้สักก้อนผมจะเข้ากรุงเทพนะครับ ไปทำคลิปที่กรุงเทพนะครับทำคลิปที่กรุงเทพแล้วก็ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ มาบ้านแล้วก็ขึ้นกรุงเทพมาบ้านขึ้นกรุงเทพอาจจะมาเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าเศรษฐกิจจะงอกเงยขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะจมลงเรื่อยๆนะครับ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ยุคที่ผมอยู่กรุงเทพนะครับช่วงนั้นก็ เป็นยุคที่หาเงินได้ง่ายนะครับ ก็ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ยุคนี้มันหาเงินยากมากนะครับ หาเงินยากมากข้าวของก็แทนที่จะได้กำไร เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ได้กำไร แทนที่จะได้กำไรพอกินพอใช้นะครับ เดี๋ยวนี้ได้กำไรแค่ ค่าห้องก็แทบจะไม่ได้นะครับ ค่าห้องก็ไม่ได้ครับไม่ว่าอย่างนั้นในช่วงโควิดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ พูดแค่นี้แหละปิดท้ายครับก็บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม